ผมมีเหรียญเจ้าคุณนอมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ พระอรหันต์กลางกรุงเจ้าคุณนอนะครับ จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนั่งพับเพียบข้างยัน องค์นี้จะเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆนะครับ ออกประมาณปี สองสิบ นะ ถ้าเป็นภปรนะครับ งานใหญ่อยู่แล้วนะนะครับ ตาภปรด้านหลังในแผนที่ประเทศไทยนะครับ นี่พระปรมาภิไธยย่อภปรรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า นี่ เดิมๆเลย แล้วจะมีข้อความระบุนะที่ด้านหลัง คนไทยจะรักษาความเป็นไทยอยู่ได้ด้วยมีสติสำนึกอยู่ในความสามัคคีนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ รุ่นนี้ได้หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับ งานใหญ่แล้วนะนะครับ ตาภปรของรอเก้านะครับ แบ่งแค่สองร้อยยี่สิบนะครับ เดิมๆแบบนี้นะ เผื่อใครสนใจอยากได้ไว้บูชานะครับ ดูพิมพ์เจ้าคุณหนอนะเม็ดตาแบบนี้นะครับ ริ้วจีวรคมชัดนะนะครับ ธรรมวิตโกนะครับ องค์ตามนี้คลิปเลย ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ แบ่ง สองร้อยยี่สิบ บาทรวมส่ง